สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเน็ตอีกแล้วนะคะใน Netty Beauty Life นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เน็ตเองเนี่ยตั้งใจจะทำมาตั้งแต่ต้นมกราแล้วนะคะ แต่ก็ติดนั่นติดนี่นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำสักทีนะคะ วันนี้ว่างนะคะ แต่ก็แอบจะมีเสียงแหบๆนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าไม่สบายนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคเรามาทำคลิปอันนี้ดีกว่านะคะ นั่นก็คือ Item Beauty นะคะที่เนทชื่นชอบประจำปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ reference ในการแต่งหน้าของเนทนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนตามเนทมาสักพักนะคะ ก็จะพบว่าเนทเป็นคนที่ชอบแต่ง natural looking นะคะ หรือว่า make up no make up นะคะ ดังนั้น item ที่เนทบอกในวิดีโอคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น item ที่ถ้าเพื่อนคนไหนเป็นคนที่แบบแต่งหน้าเยอะหรือแต่งหน้าจัด หรือว่าเป็นคนที่แบบแนวคัดเบ้าสายฝออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเออรู้สึกอินอะไรมากนะคะ แต่เนทเชื่อว่าสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าน้อยๆนะคะ แนวเผยผิวหรือว่าแนว Make up no make up เนี่ยแต่งประมาณลุคแค่ประมาณนี้นะคะ เนทคิดว่าก็น่าจะชื่นชอบกันพอสมควรนะคะ ไม่ได้เรียง category อะไรนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับ สิบสอง อันดับละกัน ตอนแรก สิบ ก็รู้สึกว่ามันไม่พออยากพูด สิบสอง ตัวนะคะ ก็คือเป็น สิบสอง อันดับนะคะของ Item Beauty ที่เนทรู้สึกว่าเนทหยิบจับเยอะมาก แล้วก็เนทก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันเป็น must have สำหรับเนทสิบสอง ตัวในปี สองพันสิบแปด นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ โอเค นี่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ วาย เอส แอล นะคะ Top Secret นะคะ Instant Moisture Glow ตัวนี้นะคะ นี่หลอดสวยงามแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนเป็น primer นะคะ ที่ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้สวยยิ่งขึ้น แล้วก็แต่งหน้าเขาเรียกไง แต่งหน้าง่ายยิ่งขึ้น เมคอัพติดทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็แบบไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรกับพวกเนี้ย คือเนทมีความรู้สึกว่าถ้าเราบำรุงผิวให้ดีนะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือทารองพื้นอะไรอ่ะ มันก็ต้องดีอยู่แล้ว ดังนั้นพวก primer อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะคะ แต่ทำไมเนทถึงชอบตัวนี้และเลือกให้ตัวนี้มาอยู่ใน top สิบสอง ของเนทนะคะ ประจำปี สองพันสิบแปด ก็เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยหน้าเรามันก็เอาไม่อยู่ เข้าใจป่ะ บางวันมันก็แบบบำรุงแล้วแต่แบบวันนั้นมันโทรมจริงๆอ่ะ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันก็ต้องการแบบตัวช่วยตัวกู้นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นแบบเหมือนตามชื่อของเขาเลย คือเป็น top secret ว่าถึงแม้ว่าหน้าเราจะโทรมขนาดไหนอ่ะ พอเรา layer ตัวเนี้ยไปก่อนที่เราจะทารองพื้นอ่ะ หน้าเรามันจะอิ่มฉ่ำฟูเหมือนมันช่วยกู้ผิวเราให้แต่งหน้าสวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนทสังเกตว่าคนที่หน้ามันนะ อย่างเนทเป็นคนหน้ามันแล้วก็เป็นสิวง่ายอ่ะ คือถ้าหน้ามันอ่ะเราใช้อะไรที่เป็น moisture สักนิดนึงอะค่ะ ระหว่างวันที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วใช้ตัวเนี้ย หน้าเราจะมันน้อยลง เพราะว่าเหมือนเขาเพิ่ม moisture เคลือบบริเวณผิวเราให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ดู texture เขานะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นเหมือนกับ เอ่อเจลเจลใสๆสีชมพูชมพูขาวๆขุ่นๆเนี่ยนะ แต่ตอนเกลี่ยค่ะ มันจะเหมือนเป็นแบบเซรั่มเลยอะที่แบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวฟู่ไปเลยอะค่ะ แต่ว่าในคุยกับทาง บี เอ แล้วก็คือแบบเนี้ยเขาไม่ได้แนะนำให้เหมือนเป็น moisturizer everyday นะ คือเราก็ต้องบำรุงผิวของเราด้วย แต่ว่าวันไหนที่เราเอาไม่อยู่จริงๆ หรือเราต้องการให้ผิวเราดูฉ่ำน้ำขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้ตรงเนี้ยก่อนในการ make up ได้นะคะ ซึ่งเห็นไหมทาไปมันก็จะไม่ได้เห็นอะไรนะ แต่ว่าจะรู้สึกตรงเนี้ยแบบ มันมันมีความมันมีน้ำน้ำในผิวเหมือน มีการหลอกลวงว่ามีน้ำในผิวเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ขอยกให้ตัวนี้เป็นหนึ่งใน item ที่ควรจะลองและควรจะมีกันนะคะทุกคนสำหรับ YSL Top Secret ค่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องของแบบตัว primer ไปแล้วใช่ไหมคะเนก็อยากจะยกอีก item หนึ่งซึ่งน่าจะติดใน Top สิบสอง ของเน็ตนะคะ แล้วก็เป็น item ที่เพื่อนๆถามกัน inbox กันเยอะมากนั่นก็คือรองพื้นนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเน็ตชอบรองพื้นเยอะมาก คือแบบ เยอะมาก คือรองพื้นที่ดีๆออกมาเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ว่า reference ในการแต่งหน้าของเนทก็คือจะต้องดูเป็นงานผิว ดูเผยผิว ดูให้ผิวเราเป็นแนวเหมือน เหมือนธรรมชาติให้มากที่สุด ซึ่งรองพื้นงานผิวที่เน็ตชื่นชอบมากๆนะคะ ตัวที่เน็ตขอยกให้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ นี่ clarins นั่นเอง clarins นะคะ Skin Illusion นะคะ Teint Natural เหรอ Hydration เอาเป็นว่าได้อ่านอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกเอาภาษาอังกฤษละกัน Skin Illusion นะคะ Natural Hydrating Foundation เอส พี เอฟ สิบห้า นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มของ clarins นั่นเองแบบนี้เห็นไหม เห็นหรือเปล่าว่ามันจะเป็นแบบทำขวดแนวแบบ dropper ซึ่งมันก็จะดูแบบแนว medical หน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำไมเนทถึงชอบ มันเป็น เอ่อต้องต้องบอกก่อนว่าเนทเป็นคนที่อิน makeup ของ clarins มาก เพราะว่างาน skincare ของเขาว่าทำมาดีมาก ดังนั้นเนี่ย clarins เองเนี่ยเขาก็ประยุกต์ skincare ที่ ingredient เป็น natural ของเขาเนี่ยเอามาใส่ใน makeup ของเขาเอง มันก็เลยกลายจะเป็นมันก็เลยกลายเป็น skincare makeup นั้นทุกครั้งที่คุณใช้ makeup ของเขาเนี่ยคุณก็จะได้บำรุงผิวไปด้วยนะคะเนี่ยก็แบบอินอินอินชอบอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยมันเป็นนวัตกรรมมันดีมาก มันแบบได้บำรุงผิวไปด้วยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเนื้อ texture ของเขาจะเหมือนเซรั่มเลย นี่แบบนี้ คือมันก็จะได้งานแบบ นี่เป็นเซรั่มแบบนี้ มันก็จะได้งานแบบงานผิวๆอ่ะ เออ แต่ว่า เห็นปะเห็นปะเห็นความแบบโอ๊ยลื่น เนื้อง่ายมากเลย มันก็จะแบบเป็นงานผิวๆใสๆนะคะ แต่มันเป็นงานผิวดูบาง ดูฉ่ำแบบกำลังดี คือไม่ได้เงาวาวแบบผิวมันนะ มันให้งานผิวที่ที่สวย เหมือนเราไม่ได้แต่งหน้า แต่จริงๆเราแต่งอะเออเหมือนมันมันเป็นงานผิวของเราจริงๆ แล้วเวลาแสงตกกระทบคือสวยมาก เออ แล้วก็ เห็นว่ามันเบาบางแบบนี้นะ แต่ว่าเขามีเนื้อ pigment สี ซึ่งสามารถจะปกปิดรอยสิวได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะแบบคนที่มีรอยสิวไม่ได้เข้มมากอ่ะก็คือจะเบลอได้พอสมควรเลยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนเนี่ยผิวหน้าเราไม่เป็นอะไรใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือแบบ ผิวสวยมาก ผิวสวยมากจริงๆคือ ตัวนี้ขอบอกว่าผิวสภาพผิวไหนก็ใช้ได้ ผิวแห้งก็จะ love มาก ผิวมันก็คือโอเค คือผิวมันเนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นให้ความมันเรามากขึ้นนะ แต่มันจะให้ texture ผิวเราดูแบบมีน้ำมีนวลอะเหมือนไม่ใช่อ้วนนะ <laughs> คือหมายถึงผิวหน้าเราดูแบบ มีน้ำอะฉ่ำน้ำเนี่ยอธิบายไม่ถูกคือมันไม่ได้เป็นผิวมัน มันเป็นผิวที่ healthy อะค่ะ finish look ของเขาก็จะเป็น semi matte นะ ตัวนี้ก็คือจะดูแบบ เหมือนจะ matte แต่ก็ไม่ matte ซะทีเดียว แต่จะ glow มันก็ไม่ glow ซะทีเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งแบบนี้มันเป็น natural looking นะคะ ของแบบ skin ที่เราอยากจะได้อยู่แล้วอะค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็เน็ตก็ขอยกให้เลยละกันว่ามันเป็นแบบรองพื้นที่เน็ตชื่นชอบ แล้วก็อยากจะให้ติดอยู่ใน top สิบสอง แล้วก็อยากให้เพื่อนไปดูเพราะว่าเหมือนจะไม่แพงอะค่ะ เหมือนประมาณพันกว่าบาทนะ ส่วนสีที่เน็ตใช้เนี่ยจะเป็นสี Sand นะ หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ก็ไปลองดูตัวที่สามนะคะ ที่อยากพูดถึงก็ยังจะเป็นงานผิวอยู่ดีนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงรองพื้นกันไปแล้วเนาะ ทีนี้อีกอันนึงที่เน็ตหยิบจับบ่อยๆนะคะ แล้วก็แนะนำไปหลายคนก็ชื่นชอบมาก แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบรนด์นี้มันแบบไม่ค่อยมีคนพูดถึงอะค่ะ อาจจะไม่ค่อยดังนะคะ แต่ว่าเนทชอบ product ของเขาเยอะมากๆเลยนะ แล้วเนทก็เคยทำรีวิวตัวนี้มาแล้วนะคะ เดี่ยวๆเลยเป็นคลิปนะ นั่นก็คือ cushion ของ Moonshot นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือรุ่นอะไร คือภาษาเกาหลีเนี่ยก็เลยอ่านไม่ออกนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นชื่อรุ่นว่า Perfection Balm นะคะ ซึ่งเป็น cushion ที่เป็น net cushion net cushion คือจะเป็นแบบนี้ อธิบายไม่ถูก คือเป็นแบบนี้ค่ะ อุ้ย เป็นแบบอย่างเงี้ย ประเด็นก็คือ cushion ตัวเนี้ยที่เนทชื่นชอบ เป็นเพราะว่ามันให้งานผิวฉ่ำ glow แบบธรรมชาติและปกปิดได้ดี ไม่ matte ให้ look แบบ glow ไป คือระหว่าง glow กับ matte อ่ะมันจะไปทาง glow นิดๆ คือเอาเป็นว่าทั้งหมดที่เนทลอง cushion ได้มี cushion เยอะมากนะคะ เนทรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เนทลองเทียบระหว่างผิวที่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วกับราคาปริมาณการหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนทก็ขอยก Moonshot เนี้ยติดเป็น top สิบสอง ของ Make Up ปี สองพันสิบแปด ของเนทละกันค่ะ ที่งานปิดสิวนะคะ ตัวที่สี่นั่นเองนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์นั่นก็คือตัวนี้นะคะ NARS Creamy NARS Radiant Creamy Concealer นั่นเองนะคะ ตัวนี้ของเนทเนี่ย ปีนี้ปี สองพันสิบแปด เนี่ยใช้เป็นหลอดที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดที่สองของเนทเองนะ ก็ เนตใช้เป็นสีคัสตาร์ดหรือ medium หนึ่งนะคะทำไมเนตถึงเลือกสีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเข้มไปสำหรับเนตอะไรเงี้ยคือเนตชอบเอ่อตัวเนี้ยเนตชอบเอามาปกปิดสิวมากกว่าแล้วถ้าสมมติใช้สีที่อ่อนอะเวลามันปกปิดสิวมันจะโดดออกมามันจะลอยออกมาค่ะถ้าใช้สีที่มันเข้มหน่อยแล้วก็ค่อยใช้มือค่อยๆ blend เนี่ยมันจะโอเคกว่าในเรื่องของการปกปิดเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออแบบใช้สีคัสตาร์ดแล้วเหมาะกับตัวเองสุดตัวนี้เวลาแบบเราทาลงไปอะค่ะเนื้อมันจะ creamy มากๆแต่พอเรา blend blend บริเวณสิวอะมันจะแห้งมันจะเป็นเหมือนมันจะเหมือนกลายเป็นแบบแป้งอะแห้งๆซึ่งไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคือแห้งจนสามารถที่จะเนียนและกบปกปิดบริเวณสิวได้นะคะมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีนะสำหรับในการที่จะปกปิดสิวแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีในการที่จะใช้ใต้ตาดังนั้นถ้าสมมติวันไหนใต้ตาโทรมเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเน็ตอันนี้เฉพาะเน็ตนะคะก็จะไม่โอเคก็จะแบบเออไม่ work แต่ถ้าปิดสิวรอยด่างดำตัวนี้ work มากๆบางทีเนี่ยผิวเนี่ยใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวเลยตึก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 แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยถ้าผิวเราดีอยู่แล้วนะแล้วก็ทาแป้งปัด blush on ออกบ้านได้เลยคือ work มากแล้วเป็นตัวที่ เน็ตเนี่ยจะต้องพกติดกระเป๋าตลอดถ้าวันไหนไม่ได้พกไปจะแบบ จะเครียดอะเพราะว่าจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะมีสิวหรือว่าตรงนี้แป้งหลุดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยตัวนี้มันจะเหมือนเป็น rescuer ของเน็ตมากๆค่ะตอนนี้ขอยกให้นาก่อนแล้วกันค่ะ item ที่ห้านะคะที่ยกให้นะคะใน Top สิบสองของเน็ตนะคะตัวนี้ก็คือนี่เลยค่ะ The Body Shop Matte Clay Powder นะคะแป้งที่ดีแล้ว The Body Shop เป็นอะไรที่แบบ Earth Friendly อ่ะมันเป็นแป้งที่เกิดมาเพื่อคนผิวมันโดยเฉพาะเลยเพราะว่าวันไหนที่เราเนี่ยทารองพื้นอะไรก็ตามเนี่ยเราขอปัดบริเวณแบบปัดเบาๆบริเวณ T-zone หน้าวันนั้นเราจะเนียนเนียนสวยมากแล้วก็แบบหน้าไม่มันเลยอะค่ะเออแบบคือมัน work ในการคุมมันมากๆแล้วก็ วิธีการใช้นะจะใช้แบบนี้ก็ได้ก็คือแบบใช้พับแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆกดอะค่ะบริเวณที่เรารู้สึกว่าเราแบบ มักจะผิวมันอะมันก็จะแบบเนียนขึ้นมาเลยอะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้เบาหน่อยอะค่ะก็ใช้เป็นแปรงก็ได้หมุนหมุนหมุนแล้วก็ปัดให้ทั่วใบหน้าอันนั้นก็ work เหมือนกันนะคะสามารถปกปิดได้เพราะว่ามันมีสี คือมีสีที่ทำให้หน้าเรานวลเนียนยิ่งขึ้นนะดังนั้นทุกครั้งที่เราหยิบมาเติมอะมันหน้าเรายังจะเนียนอยู่อะแล้วหน้าเราจะดูใสอะเอออธิบายไม่ถูกอะคือทำออกมาได้ดีมากจริงๆอะค่ะแป้งเนี่ยคือต้อง proud to present แล้วต้องบอกจริงๆว่ามันมัน work มากแล้วรู้สึกราคาจะมัน สี่ร้อยเก้าสิบอะตอนนี้คือเป็นอะไรเป็น item ที่เนทพกติดกระเป๋ามากๆเลยอะ ดีมากจริงๆไปลองดูค่ะที่หกนะคะก็ขอนอกเรื่องไปนิดนึงนะไปงานคิ้วละกันเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วค่ะเห็นไหมแบบว่ามีคิ้วอยู่แล้วแต่ว่าคิ้วเนี่ยจะเป็นวูล์ฟเวอรีนมากคือแบบไม่ได้แบบจัดระเบียบคิ้วเลยคือไม่โอเคอะไรเงี้ยดังนั้นแต่ว่างานคิ้วเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่ในซื้อมาแล้วในซื้อเพิ่มคือหมายถึงมีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นแล้วก็ใช้แล้วมัน work มากๆและแนะนำคนอื่นไปนั่นก็คือตัวนี้นะนี่ Glossier นั่นเองนะคะ Boy Brows นั่นเองนะคะเนทเนี่ยจะใช้เป็นสี black นะ เพราะว่าผมเนทเป็นสีออกสีเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็เนทก็จะแบบว่าปัด ให้คิ้วเนี่ยมันเรียงตัวสวยแล้วมันจะช่วยแบบเติมขนคิ้วให้เราด้วยอ่ะ ให้มันแบบ อันนี้มันใกล้หมดแล้ว <laughs> มันก็จะช่วยช่วยเติมขนคิ้วให้เราด้วยให้มันดูเต็มมากยิ่งขึ้นอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ซึ่งตัวนี้มันจะแบบไม่ทำให้คิ้วเราแข็งเลย คือจะเป็นแบบคิ้วดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยเติมเต็มคิ้วให้มันแบบ ให้มันดู fully มากยิ่งขึ้น แล้วก็ ดูแบบเป็นคิ้วของตัวเอง ดูไม่ได้ปัดคิ้ว ดูคิ้วเรียงสวยด้วยตัวเอง ซึ่งมันทำให้แบบเสริมความเป็น natural looking มากๆอะค่ะ งั้นถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสได้ไปซื้อ Glossier หรือว่าได้ไปลองเนี่ยก็อยากให้ไปลองตัวนี้นะ นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวหก ก็เป็นตัวที่เจ็ดนะคะ มาพูดถึงปัดแก้มดีกว่านะคะ ปัดแก้มมีเยอะมาก ถ้าเน็ตจำไม่ผิดเน็ตเคยทำแบบว่าให้เดากันว่าได้มีปัดแก้มกี่ชิ้นใช่ไหม มีประมาณสองร้อยกว่าอัน จริงๆ มีสองร้อยกว่าอันจริงๆ แล้วก็แบบชอบเกือบทุกแบรนด์นะคะ แต่ว่าที่อินอินแล้วก็หยิบมาปัดบ่อยๆเนี่ย ณ ช่วงนี้นะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ทรี ซี ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นปัดแก้มซึ่งแบบ สวยแล้วก็ดีมาก แล้วก็เป็นแบบมันจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ เป็นสีอ่อนๆนูดๆ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าแก้มเราไม่ควรจะให้มันแบบอะไรเยอะมากใช่ปะ มันก็จะเป็นสีที่คุณปัดแค่ไหนมันก็ไม่เยอะเกินไป แล้วมันด้วยความเนียนอะเพื่อนๆดูความเนียนของของตัวแป้ง ดูความเนียนของของของมันดิ คือมันเห็นปะ คือมันจะแบบ คือมันจะทำให้แบบว่าแก้มเราอะผิวเรามันดูเนียนไปด้วยอะเหมือนเราได้ปัดแบบ ปัดเหมือนแก้มเราใสเหมือนผิวเราดีอยู่แล้วอะนี่อธิบายไม่ถูกนะคือด้วยความ texture แป้งที่เนียนมากๆแล้วก็สีสวยมากๆสีกำลังแบบตุ่นๆสบายตามากๆอะค่ะมันก็ทำให้แก้มเราดูสวยนะซึ่งเนชอบมากแค่ไหนนะ <laughs> คือชอบมากถึงขั้นว่ามีสีนี้ใช่ไหม แล้วก็มีสีนี้ด้วยนี่คือ Nude Peach นะคะที่เนทถืออยู่คือ Mono Pink นะมีสี Nude Peach มีสี Mono Pink ใช่ไหมแล้วก็มีสี Rose Beige คือรุ่นนี้ออกมาทั้งหมดสามสี เน็ตมีทั้งหมดสามสีเลยเพราะว่าตั้งแต่ลองใช้มาแล้วชอบมากแล้วก็มันสามารถเอามา layer ด้วยกันได้ก็คือเน็ตอาจจะตัวนี้จะเป็นสีโปรดของเน็ตคือสี Nude Peach ก็จะแบบปัดก่อนเลยทั้งหน้าแก้มเลยอะค่ะมันก็จะแบบฟุ้งสวยมากคือ ปัดแล้วไม่เห็นเป็นปื้นอะแล้วก็จะแบบไม่เห็นว่าแบบรอยต่อมันอยู่ตรงไหนอะก็คือปัด Nude Peach ก่อนแล้วก็บางทีก็จะปัด Mono Pink บริเวณหน้าแก้มอีกทีอะค่ะซึ่งมันน่ารักมากมันดีมากแล้วมันก็ไม่แพงเห็นปะเห็นความแตกต่างของสีไหมอมส้มนูดตุ่นตุ่นชมพูตุ่นตุ่น rose ตุ่นตุ่นนะคะซึ่งแบบ <sighs> สวยควรจะต้องมีมากๆนะ เออ ก็ จัดเป็น favorite ปัดแก้มประจำปีนี้ด้วยเหมือนกัน คืออยากจะบอกว่าชอบ ทรี ซี อี รุ่นแบบ Moon Recipe Collection นั้นมากจนกระทั่งแบบนอกจากจะจัดแบบ blush on แล้ว ก็ยังจัดตัว eyeshadow ของมันมาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสี Overtake นะ ก็จะเป็นสีแบบ เออมีทั้งแบบเนื้อ matte แล้วก็มีทั้งเนื้อ shimmer ด้วย ซึ่งเป็นแบบไอปกติก็ดูใช่ป่าวว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับแบบอายแชโดว์อ่ะใช้ไม่เป็น แต่ด้วยความที่ว่าสีมันสวยมาก แล้วก็เหมือนว่า ดูดิเนื้อมันนุ่มมากอ่ะ เนื้อนุ่มมากจริงๆด้วย แค่นี้ก็ติดแล้วแต่เบาๆนะคะเนยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากมีอายแชโดว์ที่แบบสีที่มันสามารถที่จะใช้ได้ everyday อ่ะ แล้วก็ แบบแต่งแนวชมพูน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยได้พีชได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า palette เนี้ยเป็น palette ที่คุ้มแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ได้เก้าสีเลยแล้วก็packaging น่ารักดูดิ packaging คือสวยมากเป็นสี nude nude peach peach อะไรอย่างเงี้ยเนยก็รู้สึกว่าอยากจัดมานะคะ ก็เลยไปจัดมาด้วย <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้ติดใน top twelve อะไร แค่บอกว่าจัดมาด้วยเหมือนกันนะที่แปดนะคะ ยังอยู่กันที่หมวดของปัดแก้มนะ เมื่อกี้เราพูดถึง ทรี ซี อี สไตล์นันดา ปัดแก้มแบบฟุ้งๆ เบอร์เบอร์เนื้อ matte มาถึงปัดแก้มที่มีลูกเล่นมากขึ้นหน่อยนะคะ คือมี shimmer หรือมีความเงาวาวที่สวย แล้วก็ตอนที่เขาเปิดตัวมาก็ค่อนข้างเป็นกระแสที่ฮือฮามาก แล้วก็บล็อกเกอร์รีวิวเยอะมากนะคะ เน็ตเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ก็ที่ไม่ใช่เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาส่งมาให้รีวิว <laughs> เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนป้ายยา แล้วก็ไปจัดมาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ blush on ของ cliniquecheekpop นั่นเองนี่ เน็ตก็ไปตำมาทั้งหมดสามสีเลย คือถ้าไม่ชอบก็คงไม่จัดมาทั้งหมดสามสีถูกไหมเออตัวนี้คือเน็ตชอบที่ว่า texture ของเขาเนี่ยมันจะ มันจะนุ่มมากๆปัดแล้วแบบ ไม่แป้งเลยอะแล้วมันก็จะเป็น pigment สีที่ วาวสวย ผู้ดีคือมันจะไม่ใช่แบบ shimmer ที่ดูแบบดูไม่แพงอะแต่มันเป็น shimmer ที่ดูแพงและแก้มเราจะดูเงาเงามีมิติเวลาโดนแสงจะเหมือนแก้มเราอะสุขภาพดี ขอยกให้ละกันว่าเป็นปัดแก้มซึ่ง น่ารักน่าใช้ที่ขอยกให้เป็นแบบ นั่นแหละ ติด สิบสอง ชิ้น beauty ของเน็ตเลยละกันนะคะ กับ cliniquecheekpop ค่ะ เริ่มไอ ต่อแล้วนะคะ เพราะว่าแสงเริ่มหมดแล้วนะ เออ ตอนนี้แบบ จะห้าโมงเย็นแล้วอะ product ตัวที่เก้านะคะ ที่เนจะให้ติดนะในอันดับนั้นก็คือตัว Bobbi Brown ค่ะ Lip Crush Lip Color นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นปีที่เนรู้สึกว่าลิปเนี่ยออกมาเยอะกันมากๆเลยนะ เยอะมาก แต่ว่าลิปที่แบบเน็ตชื่นชอบแล้วก็ได้ไปลองแล้วก็ ได้รู้จักมันนะ และทำให้เน็ตเข้าไปสู่วงการของ Bobbi Brown เลยเนี่ย ก็คือตัว Lip Crush นะ เพราะเน็ตรู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมแห่งลิปที่ ได้สัมผัสเป็นแบบเนื้อ balm แต่มีสีที่ชัดเจน แล้วก็นุ่มริมฝีปากบำรุงริมฝีปากได้ดีมาก ทาง่ายจากตัวแท่ง แล้วเน็ตชอบกลิ่นของลิปรุ่นเนี้ย เน็ตไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าแบบ เออ มันเป็นกลิ่นที่แบบเน็ตชอบนะเน็ตชอบดมจากแบบเอาลิปเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วดม คือแบบเป็นโรคจิตมากๆ คือเน็ตรู้สึกว่าแบบ มันตอบโจทย์เน็ตทุกอย่างอะทั้ง packaging ที่เป็นสีตรงกับตัวแท่งแบบนี้ ซึ่งสวยมาก แล้วก็ให้สัมผัสเป็น balm ทาง่าย แล้วก็บำรุงริมฝีปากให้ดี แล้วก็ได้ finish แบบ semi matte ก็คือไม่ได้ finish ฉ่ำวาว แล้วก็ไม่ได้ finish matte เป็นอยู่ตรงกลาง ซึ่งมันจะเป็น finish ที่เป็นธรรมชาติกับริมฝีปากของเรา แล้วที่สำคัญคือลิปรุ่นนี้มันสามารถมาทาแก้มได้ด้วย คือแบบ เออ มันตอบโจทย์ในทุกอย่าง นี่แหละคือ cut lip ที่มีทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ คิดว่าเอามาออกมาหมดแล้วนะ ก็จะมี คิดดูว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีแปดมีแปดแท่งอะแล้วคิดว่าจะไปเอาซูซานนูดอีกอะคิดดูแล้วกันว่า จะไม่ให้ติด สองพันสิบแปด ได้ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ Bobbi Brown ที่สร้างสรรค์ลิป ซึ่งทำให้เน็ตบ้าได้ขนาดนี้นะ ดีมากดีมากจริงๆ อันนี้ลูกต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลิปที่เป็นแนวฉ่ำ glow balm แบบ ดูเป็นคุณหนูผู้ดีในวันเบาๆ เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็ทาประมาณนี้ได้ อะไรประมาณนี้ นี่เลยค่ะ diorlipglow คือจะไม่ให้เขาติด สองพันสิบแปด ใน twelve things เนี่ยเอ้ย twelve beauty ของเน็ตก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าชอบหยิบจับเยอะใช้จนหมดแท่ง ใช้จนแบบแท่งที่สามอะเริ่มต้นเป็นแท่งที่สามแล้วสำหรับสี pink นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เน็ตมีเยอะแค่ไหนเอาก็ลองดูแล้วกันว่าชอบมากขนาดไหน หนึ่งสองสามอุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ไม่นับที่หมดแล้วนะ ตะดาง คือมันให้สัมผัสเป็นแบบลิปบาล์มที่มีสีฉ่ำ glow ไม่อะเยอะมากเกินไป คือสีของมันก็จะไม่ได้เป็นสีที่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีแบบระเรื่อซึ่งสวยมากๆค่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของเรานะก็ชอบมากมากๆมากๆเป็นลิป Dior ที่ออกมาเพื่อคนแต่งหน้าสไตล์มินิมอลสวยบำรุงฝีปาก work ไม่ work ก็คงไม่ขนาดนี้ใช่ปะ <laughs> ก็ขอบคุณ Dior ที่ สร้างสรรค์ลิปดีๆสำหรับคนที่แต่งหน้าน้อยๆแบบนี้ออกมานะคะถึงลิปอีกแล้ว คือด้วยความที่เนทก็แต่งหน้ามีแค่แก้มกับลิปนะคะ ก็จะมีเรื่องพวกนี้บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ Clarins นั่นเอง เราพูดถึงตัวนี้เยอะมาก แล้วเขาก็ติดใน top วิดีโอของเราตลอดเวลา เอ้ย top วิดีโออะ top favorite ของเน็ตตลอดเวลานะคะ นี่ Clarins Lip Comfort Oil นั่นเองนะคะ คือชอบมาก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 เป็น lip gloss ซึ่งให้ได้มากกว่า gloss เพราะว่าตัว oil ที่ใส่เข้ามาในเนี้ย คือเป็น botanical oil บำรุงริมฝีปากทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นทุกครั้งที่ใช้เนี่ย ปากเรานอกจากจะ gloss สวยแล้วเนี่ย ก็ยังบำรุงฝีปากเราด้วย แล้วก็ความ gloss ของมันอะ่ะ มันจะไม่ได้ gloss แบบเหนียวเหนอะปาก แล้วไม่ได้ให้ความชุ่มชื่นบางทีแบบ gloss เราทาไปมันชุ่มจริง แต่มันเคลือบเฉยๆแล้วมันก็หายไปแล้วเราก็ปากแห้งเหมือนเดิมใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ใช่ อันนี้มันเหมือนแบบเป็นลิปบำรุงที่ให้ปากเราเราแบบเหมือนได้เหมือนเคลือบด้วย แล้วก็บำรุงด้วย แล้วก็ให้ความเงาฉ่ำวาวเหมือน gloss ด้วย แต่ไม่ไม่ได้หนึบอะไรขนาดนั้นนะ ตัวนี้นะเนทชอบมากตัวนี้แล้วแบบ ตอนนั้นกลายเป็นแบบ item ที่เนทอะพกติดกระเป๋าตลอดเวลาคือเห็นไหมเห็นไหมมันจะแบบ มันจะมีความแบบ สวยอะคือชอบมากแล้วแบบ มันจะมีความ glitter สีทอง ซึ่งเป็นทองผู้ดีที่ไม่เอะอะจนเกินไปทาแล้วก็จะให้ปากเรามีความแบบ มีความเงาเห็นไหม มีความดีงามอะไรอย่างเงี้ยสวยมากสีนี้คือสี ศูนย์เจ็ด นะคะ Honey Glam สีนี้ต้องมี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  ตัวนี้ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทดี work มาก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 แนะนำให้ไปจัดตามนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Beauty Item ประจำปี สองพันสิบแปด ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ยังจะเป็นแบรนด์ Clarins อีกแล้ว คืออินไงชอบแบรนด์เนี้ยเออมันมันดีนะ ลองลองไปเคาน์เตอร์เขาดูนะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น item ที่เน็ตหยิบจับบ่อย แล้วก็เน็ตมองว่าเพื่อนๆที่คนที่ชอบแนว no makeup หรือ minimal makeup เนี่ยน่าจะต้องชอบอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ tint นั่นเองนะคะ ซึ่ง Clarins เนี่ยเขาก็ได้ออก tint มานั่นก็คือชื่อรุ่นว่า Water Lip Stain นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็น tint น้ำ ที่สามารถทาได้ทั้งปากแล้วก็แก้ม คือเขาก็ไม่ได้บอกมันทาแก้มได้หรอกนะ แต่ว่าด้วยส่วนผสมของเขาอะเน็ตแล้วเน็ตลองทาแก้มแล้วมัน work อะมันดูใสๆสวยมาก ก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถทาได้ทั้งคู่เลยนะคะ ทาบริเวณที่ปากเป็น tint ที่บำรุงฝีปากด้วย แล้วก็ไม่แห้งเลย ปากไม่แห้งเลย แล้วก็อยู่ทั้งวันนะคะ ถ้าเน็ตไม่ชอบเน็ตคงจะไม่มี สีนี้ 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 แล้วก็สีนี้ แล้วก็สีนี้ ก็เอาเป็นว่า ชอบมากจนทั้งมีครบทั้งสี่สี เนี่ยไม่รู้จะเลือกสีอะไรให้อ่ะเพราะว่ามันสวยทุกสีมันแล้วแต่สถานการณ์มันมันคือครบของทุกสีที่ที่เราควรจะต้องมีสำหรับ tint อะไม่แพงด้วยประมาณแบบเก้าร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ must have มากๆสำหรับคนที่ชอบ tint และอยากได้แบบปากไม่แห้งนะก็ไปจัดตามกันได้แถมเรื่อง tint นะคะสำหรับเมื่อกี้เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากได้ tint ราคาถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีตัวไหนที่พี่เนทอยากแนะนำแล้วก็ราคาแบบดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนทก็ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งนะนั่นก็คือตัวนี้นะคะ Oriental Princess นะคะ Beneficial Kiss from the Rose นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เอามาทำเป็นแบบ My Makeup Today บ่อยมากใน Facebook Page ของเนทเองนะคะแต่ตัวนี้เนทต้องบอกว่าสำหรับเนทเองอะสีสวยทาแก้มใส ทาปากสวยมาก work มากถูกและดีสองร้อยกว่าบาทยิ่งตอนซื้อตอนโปรเนี่ยแบบโอ้ถูกเวอร์อะไรเงี้ยชิ้นที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาเนททาที่ปากอะปากเนทจะแห้งดังนั้นวิธีการแก้ก็แก้ได้คือไม่ใช่ว่าแบบแห้งแล้วแบบโอ้โหยูนไม่ผ่านเลยไม่ใช่ก็คือก็ต้องเหมือน moisture ปากนิดนึงมีการขัดริมฝีปากมีการทาลิปบาล์มตามไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะตัวเนี้ยก็จะแบบโอเคอะไรเงี้ยซึ่งเนทก็ชอบมากเนทก็มีครบทุกสีนะอันนี้สีศูนย์เจ็ดซึ่งเป็นสีฮอตฮิตมากนะคะแล้วก็เนทก็มีสีศูนย์เก้า อันนี้มันจะสีแบบกุหลาบกุหลาบหน่อยศูนย์เจ็ดนะแล้วก็สีศูนย์เก้านะคะก็จะเป็นสีอมอ่าส้มน้ำตาลน้ำตาลนะถ้าจำไม่ผิดแดงๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วก็สีศูนย์สองนะคะจะเป็นสีส้มเลยนะคะเอ่อ ส้มอมแดงเออส้มๆแบบธรรมชาติอะแล้วเนี่ยจะมีอีกสีหนึ่งคือสีศูนย์หนึ่งเป็น Brilliant Pink Iceberg ซึ่งสีนั้นสวยมากเป็นสีที่แบบทาหน้าแก้มทาแก้มได้เป็นแก้มสีชมพูเลยสีนั้นนะสวยมากๆแต่ว่า หาไม่เจอ น่าจะอยู่สักที่ในในกลุ่มของเน็ตนั่นแหละเอออะไรเงี้ยก็ จัดเป็นถูกและดีใครชอบงาน tint นะและยังไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะไปถึงขั้น clarins อะตัวเนี้ยก็โอเคสามารถที่จะใช้ได้เป็น tint ที่คุณภาพดีแต่สีไม่เหมือน clarins นะคะ สีไม่เหมือนกันสีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง clarins ก็จะเป็นสีอีกแบบหนึ่งนะแล้ว clarins ก็จะปากไม่แห้งคือมันก็ มันก็สมกับราคาของเขาป่ะแบบ clarins เก้าร้อยกว่าบาท Oriental Princess สองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวไหนดีกว่ากันคือแล้วแต่ว่าเราจะแบบแล้วแต่เราจะเลือกเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ บอกไว้แล้วเนาะใครอยากจะไปลองก็ลองดูนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนะคะ Beauty Item นะคะประจำ สองพันสิบแปด ที่เน็ตชื่นชอบ สิบสอง ตัวนะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการที่จะเลือกซื้อเครื่องสำอางนะยังไงนะคะวันนี้นะเนก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็ยังไงฝาก subscribe นะคะช่อง YouTube ของเน็ตด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบอ่านเป็นแบบบทความก็สามารถจะเข้าไปในที่ Facebook Page NettyBeautyLife ได้นะคะหรือว่าตามไปใน ไอ จี แบบฉบับย่อนะคะก็ NettyBeautyLife เหมือนกันนะคะเนตสัญญาว่าเนตจะพยายามมาทำ YouTube ให้มากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะแล้วก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันเนาะโอเควันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ